เพิ่นเก็บไว้ในตู้ เอาไว้ในตู้โชว์ ยายหนูเลยไปทำความสะอาดเลยเจอ เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง โอ๊ย นี่ บ้านยายหนูเอิ้นกะโป ภาษาไทยเรียกกะลามะพร้าว นี่ กับไม้ฝีมือของอ้ายบวย นี่ ทำจากกะลามะพร้าว หรือว่าเลยไปเจอเนาะพี่น้อง ตักน้ำแอ่งน้อย หยินจ้อยพองกระบวย เพิ่นว่า บวย นี่ ทำจากกะลามะพร้าว หรือว่ากระบวย เห็นบ่พี่น้อง กระบวย ไอ้เงาะยายหนูเฮ็ดเด้นี่ กระบวยตักน้ำ ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ เงาะยายหนู งามบ่พี่น้อง มื้อนี้ยายหนูบ่ได้ไปไส เพิ่นว่าไฟฟ้าจะดับ ยายหนูทำความสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้ ก็กินแล้วอยากกินอีกพี่น้อง มันจะออก เพราะว่ามันหอมเนาะพี่น้องเนาะ จะพาไปตักน้ำนะคะ นี่ ยายหนูทำความสะอาดบ้าน เงาะยายหนู งามบ่พี่น้อง มื้อนี้ยายหนูบ่ได้ไปไส เพิ่นว่าไฟฟ้าจะดับ ยายหนูทำความสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้ กระบวย เห็นบ่พี่น้อง กระบวย ไอ้เงาะยายหนูเฮ็ดเด้นี่ กระบวยตักน้ำ ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ เพราะว่ามันหอมเนาะพี่น้องเนาะ จะพาไปตักน้ำนะคะ นี่ ยายหนูทำความสะอาดบ้าน ถ้าสวยถ้างามถูกใจยังไงบอกยายหนูด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ โลโล กินแล้วอยากกินอีกพี่น้อง มันจะออก นี่พี่น้อง ยายหนูตักน้ำ กินแล้วอยากกินอีกพี่น้อง มันจะออก เงาะยายหนู งามบ่พี่น้อง มื้อนี้ยายหนูบ่ได้ไปไส เพิ่นว่าไฟฟ้าจะดับ ยายหนูทำความสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้ กับยายหนูสิมาเว้าสู่ฟัง ยายหนูทำความสะอาดบ้านพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปไสเด้อ เว้าสู่ฟังหยังติ ยายหนูทำความสะอาดบ้านไปเห็นกระบวย เห็นบ่พี่น้อง กระบวย ไอ้เงาะยายหนูเฮ็ดเด้นี่ กระบวยตักน้ำ ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ เงาะยายหนู งามบ่พี่น้อง มื้อนี้ยายหนูบ่ได้ไปไส เพิ่นว่าไฟฟ้าจะดับ ยายหนูทำความสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้ ก็กินแล้วอยากกินอีกพี่น้อง มันจะออก เลยไปเจอเนาะพี่น้อง ตักน้ำแอ่งน้อย เย็นจ้อยพองกระบวย เพิ่นว่า ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ ฝีมืออ้ายเงาะ หรือว่าพ่อบ้านยายหนูทำ พี่น้อง ถ้าสวยถ้างามถูกใจยังไงบอกยายหนูด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ โลโล โลโล โล ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ ฝีมืออ้ายเงาะ หรือว่าพ่อบ้านยายหนูทำ พี่น้อง นี่พี่น้อง ยายหนูตักน้ำ เงาะยายหนู งามบ่พี่น้อง มื้อนี้ยายหนูบ่ได้ไปไส เพิ่นว่าไฟฟ้าจะดับ ยายหนูทำความสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้ กระบะกระโป นี่ ฝีมืออ้ายเงาะยายหนูนะคะ เดี๋ยวยายหนูสิพาไปตักน้ำ ตักน้ำกิน เงาะยายหนู งามบ่พี่น้อง มื้อนี้ยายหนูบ่ได้ไปไส เพิ่นว่าไฟฟ้าจะดับ ยายหนูทำความสะอาดบ้านเลยไปเจอสิ่งนี้ กับ หอมพี่น้อง มะพร้าว ของมะพร้าวน้ำหอมนะคะทุกคน สวยงามมาก ฝีมือล้วนๆ ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ ฝีมืออ้ายเงาะ หรือว่าพ่อบ้านยายหนูทำ พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เว้าสู่พี่น้องฟัง งามบ่พี่น้อง เพิ่นเก็บไว้ในตู้ เอาไว้ในตู้โชว์ ยายหนูเลยไปทำความสะอาดเลยเจอ เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง โอ๊ย บวย นี่ ทำจากกะลามะพร้าว หรือว่า นี่พี่น้อง ยายหนูตักน้ำ บวย นี่ ทำจากกะลามะพร้าว หรือว่า กระบวยพี่น้อง ถึงบ่งาม ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝีมือ ฝีมือได้เฮ็ดได้ส่ำนี้ ฝีมืออ้ายเงาะยายหนู โลโลโล สวยไหมคะ โลโลโล เพิ่นเก็บไว้ในตู้ เอาไว้ในตู้โชว์ ยายหนูเลยไปทำความสะอาดเลยเจอ เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง โอ๊ย กระบวย เห็นบ่พี่น้อง กระบวย อ้ายเงาะยายหนูเฮ็ดเด้นี่ กระบวยตักน้ำ ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ เลยไปเจอเนาะพี่น้อง ตักน้ำแอ่งน้อย เย็นจ้อยพองกระบวย เพิ่นว่า ว่ากระโป นี่ ฝีมืออ้ายเงาะยายหนูนะคะ เดี๋ยวยายหนูสิพาไปตักน้ำ ตักน้ำกิน นี่พี่น้อง ยายหนูตักน้ำ บวย นี่ ทำจากกะลามะพร้าว หรือว่าเลยไปเจอเนาะพี่น้อง ตักน้ำแอ่งน้อย เย็นจ้อยพองกระบวย เพิ่นว่า หอมพี่น้อง กินแล้วอยากกินอีกพี่น้อง มันจะออก หอมพี่น้อง กินแล้วอยากกินอีกพี่น้อง มันจะออก นี่ บ้านยายหนูเอิ้นกระโป ภาษาไทยเรียกกะลามะพร้าว นี่ กับไม้ฝีมือของอ้าย นี่ บ้านยายหนูเอิ้นกระโป ภาษาไทยเรียกกะลามะพร้าว นี่ กับไม้ฝีมือของอ้ายบวย นี่ ทำจากกะลามะพร้าว หรือว่า ลาลา โล ลาลา โล คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เว้าสู่พี่น้องฟัง งามบ่พี่น้อง พี่น้อง ถึงบ่งาม ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝีมือ ฝีมือได้เฮ็ดได้ส่ำนี้ ฝีมืออ้ายเงาะยายหนู เพิ่นเก็บไว้ในตู้ เอาไว้ในตู้โชว์ ยายหนูเลยไปทำความสะอาดเลยเจอ เลยเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง โอ๊ย กลิ่นหอมๆ เพราะว่า กะลามะพร้าวนี่เป็นกะลามะพร้าว นี่พี่น้อง ยายหนูตักน้ำ หอมพี่น้อง ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ ฝีมืออ้ายเงาะ หรือว่าพ่อบ้านยายหนูทำ พี่น้อง นี่พี่น้อง ยายหนูตักน้ำ พี่น้อง ถึงบ่งาม ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝีมือ ฝีมือได้เฮ็ดได้ส่ำนี้ ฝีมืออ้ายเงาะยายหนู กระบวย เห็นบ่พี่น้อง กระบวย อ้ายเงาะยายหนูเฮ็ดเด้นี่ กระบวยตักน้ำ ทำจากกะลามะพร้าวนะคะ กระบวย กลิ่นหอมๆ เพราะว่า กะลามะพร้าวนี่เป็นกะลามะพร้าว ถ้าสวยถ้างามถูกใจยังไงบอกยายหนูด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ โลโล เพราะว่ามันหอมเนาะพี่น้องเนาะ จะพาไปตักน้ำนะคะ นี่